สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ พี่น้องติดตามรายการอีสานโชว์แซ่บ Chanel เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายค่ะพี่น้องค่ะ สิมารีวิวนี่ค่ะ พี่น้องฮู้จักบ่ค่ะว่าหยัง อันนี้เป็นมาม่าเนาะค่ะ มาม่าถ้วยฮ้อนรสหม่าล่าค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สั่งจากลาซาด้าเนาะค่ะ เพิ่นสิขายสามกระปุก 100 ค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนเองโดยที่บ่ต้องใส่น้ำร้อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งกันเลยจ้า ข้างในสิเป็นจั่งใดเนาะ มีหยังแหน่ค่ะพี่น้อง เอ้า นี่ค่ะ อ่านเอาเด้อ ยี่ห้ออิหยัง อ่านเอาโลดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ รสหม่าล่านะคะ สั่งมาสามกระปุกค่ะพี่น้อง มันสิฮ้อนเอง เนี่ย ข้างในก็สิเป็นจั่งซี้นะคะ อันนี้น่าสิแม่นผงทำความร้อนเนาะค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องมาใส่เครื่องก่อนนะจ๊ะเนาะ เราก็ต้องแกะนี่ค่ะ แกะออกเลยค่ะ นี่แกะ มีพลาสติกอยู่ชั้นหนึ่ง แกะเลยค่ะ แกะบ่ได้พี่น้องเอ้ย แกะยากแกะซ่า บ่แกะค่ะ บ่เป็นหยังจ้ะ ปล่อยเลยจ้ะ อันนี้ก็น่าสิเป็นเครื่องปรุงนะคะพี่น้อง เครื่องปรุงจ้ะ เข้ามาเบิ่งก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องอีสานโชว์แซ่บ Chanel เด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ นี่ค่ะ ใส่พริกผงเข้าไปแล้วค่ะ เครื่องปรุงจ้ะพี่น้อง หอมพริกหม่าล่าแฮงค่ะ กลิ่นหม่าล่านี่แบบสุดยอดเลยค่ะ แต่เผ็ด น้ำลายแตก ค่ะ พอใส่เสร็จแล้วเนาะค่ะ เราก็สิเทน้ำใส่เนาะค่ะ อันนี้เป็นน้ำบ่ฮ้อนเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำเย็นเนาะจ้ะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ เทใส่ลงไปเนาะค่ะเนาะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ ให้น้ำท่วมเส้นเนาะค่ะ แล้วเราก็สิมานี่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็สิเป็นถุงทำความร้อนว่าซั่นพี่น้อง สำหรับอุ่นอาหารว่าซั่นว่า เนี่ย นี่ค่ะพี่น้องค่ะ เราก็สิมาฉีกเนาะค่ะ ข้างในนี่ค่ะ ก็สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นก็สิห่อมาอย่างดี นี่ค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งค่ะว่าสิฮ้อนบ่ ใส่เนาะค่ะ ใส่นี่แล้วถิ่มลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำเนาะค่ะพี่น้อง น้ำเย็นๆ นะคะพี่น้องค่ะ บ่ต้องต้มค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย จนแบบสิฮอดดากนี่แหละจะแบบสิพอดีกับตูดนี่แหละค่ะ จุพอดีเลยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เห็นบ่ค่ะ มันพองโตขึ้นมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดือดเดือดเดือดค่ะ เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้องเห็นควันบ่ค่ะ ได้แล้วค่ะ บัดนี้ก็ใส่ลงไปแล้วค่ะ โอ๊ยโอ๊ย น้ำมันหลายโพดค่ะพี่น้อง ซอรี่ค่ะ ปิดไว้ค่ะ ปิดไว้เนาะบัดนี้ คือปิดบ่ได้ ปิดไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็มาลองเบิ่งค่ะว่ามันสิสุกบ่ ก็เฮ็ดถืกหรือเฮ็ดผิดเนาะนี่เนาะ มาลุ้นซอยกันจ้า แบบใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ มาม่าถ้วยฮ้อนค่ะ ฮ้อนโดยที่เราบ่ต้องใส่น้ำร้อนนะคะพี่น้องค่ะ แล้วนี่เพิ่นก็สิมีส้อมมีหยังให้เรา ให้พร้อมเนาะค่ะ ส้อมกับช้อน พร้อมที่จะแบบว่าไปปิกนิก ผู้ใดไปปิกนิกไปหยังซี้ก็โอเคเนาะค่ะ ไปเที่ยวนำต่างจังหวัดนำหยังซี้ หิวก็ซื้อเอานี่ไปกินได้ค่ะ น้ำบ่ต้องต้มค่ะพี่น้อง พี่น้อง เสียงมันฟดแบบบัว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 นะคะ คือจั่งน้ำเดือดนี่ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง <laughs> เสียงแบบน้ำเดือดแฮงค่ะ เดือดแบบปุ๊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 บ แบบเดือดแบบอันนี้ค่ะ เดือดแบบคือจั่งเราต้มแบบไฟแฮงอะค่ะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็ฝากให้ด้วยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กิ๊งกิ๊ง ที่บ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องอีสานโชว์แซ่บ Chanel เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ฝากให้ด้วยจ้า เป็นกำลังใจให้ผู้สาวผู้น้อยๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ฮ้อนบ่เนาะ ฮ้อนอยู่เด้อค่ะ เป็นทรงแบบอุ่นๆเนาะค่ะ แต่ว่าเสียงเดือดเพิ่นนี่บวบๆๆเลยจ้า มาเบิ่งค่ะว่ามันสุกบ่ ว้าว น่ากินบ่พี่น้อง ตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้า มากินนำกัน โอเคค่ะ เลิศอยู่เด้อ แซ่บอยู่ค่ะ สุดยอดค่ะ กลิ่นพริกหม่าล่าฉุนค่ะ ฉุนแซ่บค่ะ ว่าฉุนแบบเหม็นได้ฉุนหอม แซ่บ เลิศ เด็ดค่ะ เด็ด โล่งคอ ความร้อน โล่ง โอ้ย แซ่บค่ะ อ๋อ แซ่บค่ะ ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องอีสานโชว์แซ่บ Chanel ด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ที่ติดตามค่ะ ขอบคุณเอฟซีทุกคนทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ฮักกันเนาะค่ะพี่น้องจ๋า สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุขหลายๆ เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ยังบ่ทันสายเนาะ มื้อนี้ก็เพิ่งวันที่ 5 นึงค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ทันสายดอกค่ะพี่น้อง มีความสุขหลายๆ ร่ำๆ รวยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ผ่าวิกฤตโควิดไปให้ได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ สู้ๆ ค่ะ พี่น้อง บ๊ายบายจ้า